สวัสดีพี่น้องครับ ตอนบ่ายๆ ครับ บ่ายนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวท้อง 6 เดือนเด้อ จะเข้า 7 แล้วนะครับ สูง 128 ครับ ลูกสามคาท้องครับ ราคาเบาๆ ครับพี่น้องครับ ใผสนใจงัวท้องไปเลี้ยงครับ 14,500 ครับ 14,500 ครับ นี่กำลังกินฮำอยู่ครับ กินฮำเก่งๆ ครับพี่น้องครับ กินฮำ กินฮำผงเด้อ บ่ต้องใส่น้ำครับ นี่ครับ บ่หาแต่ใส่น้ำ ใส่น้ำมันจะขี้เหลวครับพี่น้องครับ นี่ลูกสามคาท้อง เขาปางซางนี่นะครับ แต่บ่มักเขายาว บ่าวตึ๋งตัดลงให้อีกจักหน่อยก็ได้นะฮะ ลงอีกจักหน่อยนี่ แต่ว่านี่ก็พอดีงามนะครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นครับ แต่ว่าเนื้อหนังนี่ดีครับ เนื้อหนังดี นมสี่เต้า กีบเล็บงามดีครับ หนังหนาอยู่เด้อครับ ท้องอ่างๆ ครับ ท้องใหญ่แล้วครับ 7 เดือนครับ 6 เดือนเข้า 7 เดือนครับ ในท้องนี่ทับโตมาครับ สูง 128 14,500 เท่านั้น ส่งฟรีไปเลยครับ มื้อนี้ครับ 200 โลไปเลยครับ ใผสนใจครับ งัวราคานี่ครับ ท้องอีกต่างหากครับพี่น้องครับ 14,500 โอ้ย น่าเลี้ยง น่าเลี้ยง น่าเลี้ยงเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดหางัวท้องราคาถูกๆ ราคาสบายกระเป๋าครับ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ พู้นน่ะ เบิ่งเพิ่นกินฮำ งัวฮู้ดี บ่ดื้อบ่ซนดอกพี่ คันได้กินฮำนี่บ่เงยฮอดหน้าฮอดตา นี่ เขาปังซางแนวนี้แหละครับ หรืออยากให้บ่าวตึ๋งตัดลงให้อีกก็ได้ครับ เขาครับ แต่ว่าธรรมชาติเพิ่นก็ดีแล้วเด้อครับ นี่งัวดี งัวสดดีอยู่เด้อครับ สดดี ลูกสามคาท้อง เนื้อหนังซุ่มๆ พู้นน่ะ เนื้อหนังซุ่มดีขนาด 14,500 เท่านั้น ก็แม่นพอเลี้ยงพอซื้อ เบิ่งเล็บครับ เล็บงามดีนะคะ ติดโบดพู้นน่ะ นมสี่เต้า ตัวนี้มันเป็นงัวปีละลูกครับ แยกลูกเพศผู้ออกแล้วบังหัน ลูกยังน้อยอยู่ แม่สมล่ะ ลูก 2 เดือนแม่สมเลยตัวนี้ครับ งัวแถวบ้านบ่าวตึ๋งครับตัวนี้ครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ หรือว่าหูดังครับ บ่ฉีกบ่แหว่งเด้อ แข้งขาประกันให้ ท้องประกันให้ครับ โอ้ยครับ น่าเลี้ยง เลี้ยงจนอ้วนครับ งัวตัวนี้ครับ เลี้ยงจนอ้วน เลี้ยงจนท้องใหญ่แล้ว สิเข้า 7 เดือนแล้วครับ ไผมักงัวลักษณะนี้ครับ กะโทรมาเด้อ 14,500 ส่งฟรี 200 โล แต่งัวสาวก็ยัง 14,000 15,000 แล้วครับ เทื่อสิได้สมครับ นี่แฮงงัวท้อง 14,500 เท่านั้น ฟ้าวสนใจก็โทรด่วนครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เบิ่งเนื้อหนังติล่ะ คุณนะเนื้อหนัง ท้องเอ็นๆ เลย นอกตั้งโจโก้ เล็บงามอยู่เด้อ เล็บงามครับ เล็บงามนี่ เล็บงาม ให้ลูกดีครับ งัวแม่นี่ให้ลูกดี บางหันเป็นลูกตัวผู้ ต่อไปนี่ก็สิเป็นลูกตัวแม่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าเพิ่นครับ ไปเบิ่งด้านหน้าครับบัดนี้ครับ โอ้ น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยง นี่ครับด้านหน้าครับ กินห้ำบ่มีเงย เงยแน่เป็นจังหวะ พี่ เขาครับ เขารุ่นปางซางว่ามันงามอย่างติ๊กเขา โอ้ ให้ลูกดีเติบงัวตัวนี้ครับ งัวปีละลูก สนใจโทรด่วนนะครับเด้อ ส่งฟรี 200 โลไปเลยมื้อนี้ครับ งัวประกันท้องครับ ประกันท้อง ไผบ่มักเขาสามารถตัดลงให้อีกได้ครับ แต่ว่ามันกะเท่อีกแบบได้แหละครับ เขาแนวนี้ครับ ธรรมชาติเพิ่นซะครับ เฮาเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าครับ บ่ตีเพิ่นดอกครับ หน้าเหียนๆ หน้ามุ่นๆ หน้าหึกๆ นี่ นี่ หน้าหึกๆ กระบาลกว้างๆ เลย คันได้กินห้ำนี่บ่หัวซาไผ พี่ เบิ่งครับ เนื้อหนัง ท้องสิเข้า 7 เดือนเด้อครับ บ่ดื้อบ่ซนดอก จับเข้านั่นอยู่ชิงนิ่งเลยนี่ เบิ่งเพิ่นกินห้ำครับ เช้าสองถ้วย แลงสองถ้วย งัวหนังหนาๆ แนวนี้ อ้าว สนใจโทรมาครับ พิกัดคอกงัวบ่าวตึ๋งครับ บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญเด้อ สนใจเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวโทร งัวท้อง ส่ำว่างัวสองโต เอาไปเลี้ยงเล่นครับ พอได้เล็มหญ้าเล็มยูตามบริเวณบ้าน นี่ เอาไปไว้พอได้เป็นหมู่ครับ ไผอยู่บ้านผู้เดียวหรือสองคน เอางัวไปเลี้ยงจักตัว พอได้เพิ่มความยากให้เจ้าของจักหน่อยครับ พอดีกินข้าวแซ่บตัวละ อ้าว สนใจโทรมา เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้มื้ออื่นครับ ฟ้าวโทรด่วน ฟ้าวโทรด่วน สวัสดีครับผม